เล่เข้ามา เล่เข้ามา เล่ล่อง เล่ล่อง น้ำส้มคั้นสด น้ำส้มคั้นสดแท้ Niyah น้ำส้มคั้นสดจ้า มาต๊อกทำไมอ่ะ น้ำส้มไหมคะ น้ำส้มไหมคะ เล่เข้ามา เล่เข้ามา เล่ล่อง เล่ล่อง น้ำส้มคั้นสดๆจ้า Niyah น้ำส้มสดจ้า Niyah น้ำส้มสด น้ำส้มแท้ 100% ไม่ใส่หัวเชื้อ ไม่ใส่สารกันบูด ผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติ <laughs> ดื่มความสดชื่น ดื่มความแตกต่าง ดื่ม Niyah น้ำส้มสดนะจ๊ะ มีสองไซส์นะ มีสามไซส์ ขวดเล็กขายดีหมดแล้ว นี่ขวดเล็ก 150 ml 150 ml ขวดใหญ่ ขวดขนาดกลาง 250 ml จะต้องทำไม ได้เหรอ อ๋อ ได้เลย นี่
ส้มคั้นค่ะ
น้ำส้มคั้นสดๆไหมคะ ทำสดวันต่อวันนะคะ ชิมฟรีนะคะ ชิมฟรีเลยจ้า นี่ใส่แก้วใส่น้ำแข็งแบบนี้นะคะ แก้วละ 25 บาท แก้วละ 25 บาทเท่านั้นนะคะ พบกับเราพี่น้องคู่ดูโอได้นะคะ ที่รัชโยธินนะคะ บล็อกสเปซ <laughs> อันนี้แอดมินพี่ชมนะคะ พบกับเราที่ตลาดบล็อกสเปซทุกวันศุกร์และวันเสาร์นะคะ ที่ตลาดบล็อกสเปซทุกวันศุกร์และวันเสาร์นะคะ Niyah น้ำส้มสดนะคะ จำหน่ายทั้งปลีกและส่งนะคะ จัดส่งฟรี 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 จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะจ๊ะ สนใจติดต่อสอบถาม 061-719-9888